ก็ขอสวัสดีนะคะ คุณลูกค้าคุณพี่ๆทุกท่านค่ะ วันนี้เรามาพบกันกับช่องมงคลพระเครื่องนะคะ คุณพี่ๆค่ะเรามาพบกันใน EP ที่ 179 แล้วค่ะสำหรับวันนี้แม่ค้าก็มีพระหลากหลายรายการเลยค่ะมาให้รับชมรับเช่าบูชากันนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อช่องมงคลพระเครื่องค่ะ โทร 0955204318 ID Line ค่ะ 0955204318 ค่ะ สามารถเพิ่มเพื่อนที่เบอร์โทรนี้ได้เลยนะคะ คุณพี่ๆคุณลูกค้าค่ะ สำหรับวันนี้แม่ค้าก็เรามาพบกันในช่วง 11 โมงถึงเที่ยงนะคะ เรามาเริ่มรายการที่ 1 ค่ะ คุณลูกค้าคุณพี่ๆค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือว่าสมาชิกใหม่ค่ะ แม่ค้าฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาแม่ค้าลงคลิปค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปที่แม่ค้าลงอัปเดตให้วันต่อวันนะคะพี่ๆค่ะ พี่ๆท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมก็อย่าลืมนะ กดติดตามให้แม่ค้ากันด้วยค่ะ เรามาเริ่มรายการที่ 1 ค่ะ รายการที่ 1 จะเป็นรูปหล่อของหลวงปู่ทิม รายการนี้เลยค่ะ สวยๆเดิมๆแบบนี้พี่ๆค่ะ สวยเดิมมาก รายการนี้แม่ค้าแบ่งปันอยู่ที่ 700 บาทค่ะพี่ๆค่ะรูปหล่อของหลวงปู่ทิมนะคะ สวยๆแบบนี้เก็บได้เก็บค่ะพี่ๆค่ะแบ่งปันกันอยู่ที่ 600 ค่ะ รูปหล่อหลวงปู่ทิมนะ ไปกันต่อกับรายการที่ 2 ค่ะ จะอยู่กับพระสมเด็จรายการนี้เลยค่ะ เนื้อหาเก่าๆสวยๆรายการนี้ค่ะ พิมพ์ทรงโค้งซุ้มสวยงามนะคะ รอยยุบรอยย่นของเนื้อหานะคะ รายการนี้แม่ค้าแบ่งปันอยู่ที่ 300 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะดูแล้วถูกอกถูกใจรายการไหนก็อย่าลืมโทรมาปิดไลน์มาปิดกันนะคะ แบ่งปันกันค่ะ อยู่ที่ 300 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะ ไปกันต่อค่ะ ต่อนะคะ รายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 จะเป็น เหรียญของหลวงพ่อแดง เหรียญนี้เก่าๆเลยค่ะ ปีพ.ศ. 2513 หรือ 2503 เก่ามากพี่ๆค่ะ เก่าแล้วก็ยังคงสภาพดีอยู่ด้วยนะคะ เจ้าของเดิมเก็บดีมากห่วงเชื่อมในตัวนะคะ รายการนี้ค่ะ แม่ค้าแบ่งปันอยู่ที่ 500 บาทเท่านั้นนะคะ หนังสืออักขระยันต์ยังชัดเจนอยู่นะคะ พี่ๆขาตัวอักษรค่ะ เก่าเดิมสภาพเดิมแบบนี้แบ่งปันค่ะพี่ๆขาอยู่ที่ 500 บาทเท่านั้นค่ะ แบ่งกันเก็บแบ่งกันสะสมนะคะ พี่ๆขาเอาไปบูชาขึ้นคอกันได้ ไปกันต่อกับผงสุพรรณรายการนี้ค่ะ แม่ค้าแบ่งปันอยู่ที่ 300 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆขาดูแล้วใช่ดูแล้วชอบถูกอกถูกใจรายการไหน อย่าลืมไลน์มาปิดโทรมาปิดกันค่ะพี่ๆขาถูกใจเราแล้วก็รีบโทรมาปิดไลน์มาปิดกันนะมาไวไปไวมากๆคุณลูกค้าคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หนูด้วยนะคะให้แม่ค้ากันด้วยนะไปกันต่อกับรายการนี้รายการที่5ค่ะอยู่กับพระสมเด็จเนื้อเก่าๆรายการนี้เลยค่ะรายการนี้นะคะแบ่งปันกันอยู่ที่300 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะเรามีเก็บสะสมอยู่แล้วสามารถมีเก็บสะสมเพิ่มเติมได้อีกค่ะพี่ๆ เอาไว้ส่องกล้องดูยามว่างๆนะคะเพลิดเพลินค่ะพี่ๆค่ะ สะสมไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานก็ได้ค่ะหรือว่าสะสมไว้ใช้งานเองก็ดีค่ะพี่ๆค่ะแบ่งปันกันค่ะ300 บาทเท่านั้นค่ะไปกันต่อกับรายการนี้รายการที่6นะคะจะอยู่กับเหรียญของหลวงปู่ไข่วัดเชิงเรนรายการนี้ค่ะพี่ๆค่ะ สวยเดิมมาก เจ้าของเดิมเก็บดีนะคะเป็นพระบ้านๆเป็นพระบ้านๆที่แม่ค้าได้ไปขอแบ่งเช่าบูชาจากเจ้าของเดิมนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้แม่ค้าแบ่งปันอยู่ที่500 บาทเท่านั้นค่ะโอ้โหรอยจานมือนะคะพี่ๆค่ะสวยๆแบบนี้เก็บได้เก็บค่ะถูกอกถูกใจเราแล้วก็อย่าลืมกดโทรศัพท์ส่งไลน์มาหาแม่ค้าได้นะคะขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้หรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก็ได้ค่ะไปกันต่อกับรายการนี้รายการที่7จะเป็นเบี้ยแก้ของหลวงปู่เพิ่มไหมคะถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยนะคะเป็นเบี้ยแก้ค่ะรายการนี้นะคะแม่ค้าแบ่งปันอยู่ที่700 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะเบี้ยแก้นะคะ700 บาทค่ะพี่ๆขาดูแล้วถ้าถูกอกถูกใจก็โทรมาปิดไลน์มาปิดกันนะคะจับจองเป็นเจ้าของได้ค่ะราคาเราพูดคุยกันได้นะอ่ะไปกันต่อกับรายการนี้รายการที่8ค่ะจะอยู่กับพระสมเด็จเนื้อแห้งๆรายการนี้ค่ะ รายการนี้นะคะแบ่งปันอยู่ที่300 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆขาดูแล้วถ้าถูกอกถูกใจรายการไหนอย่าลืมค่ะแคปหน้าจอมาได้ส่งไลน์มาหาแม่ค้าได้หรือว่าจะโทรมาก็ดีค่ะโทรมาสอบถามกันก็ได้นะ300 บาทเท่านั้นค่ะคุณพี่ๆขาไปกันต่อกับรายการนี้รายการที่9จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะคะนิ้วเรียวนิ้วเรียงเรียวยาวสวย เสมอกันด้วยเท่ากันเดะพี่ๆขาขอบข้างค่ะ ขอบข้างนะคะจะมีฝั่งนึง เล็กฝั่งนึงใหญ่ไม่เท่ากันนะคะขอบข้างรายการนี้แม่ค้าแบ่งปันอยู่ที่500 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆขา แบ่งกันนะคะเอาไปใส่กรอบบูชาขึ้นคอได้เลยค่ะพี่ๆขาปิดตาหลวงปู่โตะรายการนี้แม่ค้าแบ่งปันอยู่ที่500ค่ะแม่ค้าจะส่งของออกทุกวันนะคะพี่ๆขาขนส่งไปรษณีย์ไทย 1-2 วันคุณลูกค้ารอรับของที่หน้าบ้านได้เลยค่ะพี่ๆขาบริการจัดส่งฟรีเก็บปลายทางค่ะหรือว่าคุณพี่ๆท่านใดสะดวกโอนก็ยินดีมากๆเลยนะคะ รายการนี้รายการที่ 10 ค่ะจะอยู่กับพระสมเด็จรายการนี้นะคะ เนื้อหาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้แบ่งปันกันอยู่ที่ 300 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะคราบความเก่าคราบขาวๆนะคะกรุความเก่าคราบเก่าขึ้นแล้วค่ะพี่ๆค่ะดูแล้วใช่ดูแล้วชอบก็อย่าลังเลนะคะ ไปกันต่อกับรายการที่ 11 จะอยู่กับรูปหล่อหลวงปู่ทวดรายการนี้ค่ะ กรอบเละกรอบแบบนี้นะคะ พร้อมขึ้นคอเลยค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังจะเป็นตัวหนังสือนะคะ พร้อมบูชาขึ้นคอค่ะพี่ๆค่ะบูชาแขวนหน้ารถยนต์บูชาขึ้นหิ้งพระก็ดีค่ะ มีพกติดตัวไว้เดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะพี่ๆค่ะอุ่นอกอุ่นใจนะคะ เป็นคุณค่าทางจิตใจผู้ที่ชื่นชอบเก็บสะสมพระเครื่องค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้แม่ค้าแบ่งปันอยู่ที่500 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆขาแบ่งกันเก็บแบ่งกันสะสมนะคะ500 บาทเท่านั้นสำหรับรูปหล่อหลวงปู่ทวดรายการนี้ค่ะ ไปกันต่อกับรายการที่ 12 นะคะ จะอยู่กับพระสมเด็จรายการนี้เลย เม็ดมวลสารเม็ดพุทธคุณนะคะพี่ๆขาเนื้อหาแตกลาย อาจจะมีบางจุดที่สึกหรอแตกหักนะคะพี่ขาเป็นเพราะว่าพระที่ผ่านการเก็บสะสมผ่านการใช้งานมาแล้วค่ะพี่ๆขาผ่านการ ใช้งานเจ้าของจากเจ้าของเดิมนะคะที่ได้ละที่แบ่งปันมาให้แม่ค้าค่ะ รายการนี้แบ่งปันกันค่ะ300 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆขาไปกันต่อกับรายการนี้รายการที่ 13 จะเป็นพระรอด พระรอดเนื้อหาเก่าๆรายการนี้เลยค่ะพี่ๆขาแม่ค้าแบ่งปันกันนะคะ แบ่งปันอยู่ที่300 บาทเท่านั้นราคาย่อมเยามากๆ ราคาเป็นกันเองค่ะพี่ๆขาดูแล้วใช่ดูแล้วชอบไลน์มาปิดโทรมาปิดกันนะคะ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยค่ะ ถ้ารายการไหนสะดุดตาเราแล้วถูกใจเราแล้วก็ปิดนะคะพี่ๆขาไปกันต่อกับรายการที่ 14 รายการนี้ค่ะพระสมเด็จรายการนี้นะคะพี่ๆขาคราบน้ำมันต่างอิ้วเนื้อหาเก่าๆแบบนี้ค่ะ ดูแล้วถ้าถูกใจก็ปิดนะคะ แบ่งปัน 300 บาทเท่านั้นค่ะ ถูกอกถูกใจรายการไหน ชื่นชอบรายการไหนพี่ๆขาปิดได้ปิดนะ 300 บาทเท่านั้นค่ะ ไปกันต่อกับรายการนี้รายการที่ 15 จะเป็น เหรียญของหลวงปู่โต๊ะ เหรียญนี้เก่าๆสวยเดิมค่ะพี่ๆขาเก็บได้เก็บนะ รายการนี้แม่ค้าแบ่งปันอยู่ที่ 400 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆขา400 บาทเท่านั้นด้านหลังเป็นพัดยศแบบนี้นะคะ วัดประดู่ชิมพีค่ะ ปีพ.ศ. 2518 นะคะตัวหนังสืออักขระยันต์ชัดเจนค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้แบ่งปันอยู่ที่400 บาทเท่านั้นนะคะไปกันต่อกับรายการที่16ค่ะรายการที่16จะเป็นเหรียญของหลวงปู่ทวดเหรียญนี้รายการนี้ค่ะ สวยๆเก่าๆเลยค่ะพี่ๆค่ะสวยเดิมเก่าเดิมเลยนะคะด้านหลังจะเป็นหลวงปู่ทิมรายการนี้แม่ค้าแบ่งปันอยู่ที่500 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆขาดูแล้วถูกอกถูกใจชื่นชอบก็อย่าลืมไลน์มาปิดโทรมาปิดกันนะคะมีห่วงในตัวนะคะพี่ๆขา500 บาทเท่านั้นค่ะ บริการจัดส่งฟรีนะคะพี่ๆขาไม่มีราคาไม่มีบวกเพิ่มนะคะ รายการนี้รายการที่17จะอยู่กับเหรียญของหลวงปู่เอี่ยมรายการนี้ค่ะเก่าๆสวยๆเลยค่ะเก่าเดิมสวยเดิมเลยพี่ๆขาห่วงในตัวด้วยรายการนี้แม่ค้าแบ่งปันอยู่ที่500 บาทเท่านั้นค่ะ500 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆขาดูแล้วถ้าถูกใจก็ไลน์มาปิดโทรมาปิดกันค่ะไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะคะพี่ๆขาแค่กดโทรศัพท์ค่ะส่งไลน์หาแม่ค้าได้นะคะถ้าดูแล้วถูกใจเราค่ะ ไปกันต่อกับรายการนี้รายการที่18นะคะเป็นสมเด็จปกโพรายการนี้ค่ะเนื้อหาแห้งๆแตกลายรายการนี้เลยแบ่งปันอยู่ที่300 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆขาดูแล้วใช่ดูแล้วชอบก็อย่าลืมโทรมาปิดไลน์มาปิดกันนะคะ300 บาทเท่านั้นค่ะ ไปกันต่อกับรายการที่19ยังไม่สุดท้ายท้ายสุดนะคะพี่ๆขาอย่าเพิ่งหนีแม่ค้าไปไหนนะรายการนี้จะเป็นเหรียญของหลวงปู่หมุนเหรียญนี้เก่ามากพี่ๆขา คาบผ่านการเก็บสะสมนะคะเก่ามากเก่าสวยเดิมค่ะพี่ๆขาเก่าน่าเก็บสะสมเพิ่มค่ะพี่ๆด้านหลังจะเป็นหนุมาน รุ่นแรกเลยนะคะของหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะเป็นหนุมานสวยๆเดิมๆแบบนี้พี่ๆขาสวยเดิมมากสวยน่าเก็บสะสมนะ แม่ค้าลองส่องกล้องให้ดูนะคะ ชัดเจนนะคะตัวหนังสือชัดเจน หนุมานก็ชัดเจนนะคะพี่ๆขาแบ่งปันกันค่ะอยู่ที่400 บาทเท่านั้นราคาแบ่งปันค่ะพี่ๆขาราคาย่อมเยามากๆแค่400เท่านั้นนะคะ โอ้สวยเดิมมากพี่ๆค่ะเอาไปบูชาขึ้นคอกันค่ะเอาไปใส่กรอบนะคะไปกันต่อกับรายการที่20รายการนี้ค่ะเนื้อหาสวยๆแตกลายคราบเก่าๆความกุความเก่าขาวๆค่ะ แบ่งปันกันค่ะพี่ๆขา300 บาทเท่านั้นค่ะราคาย่อมเยามากๆราคามิตรภาพนะคะพี่ๆขา300 บาทเท่านั้นค่ะไปกันต่อวันนี้แม่ค้ามี รายการพิเศษมาให้รับชม กี่รายการเนี่ย6 6 รายการด้วยกันนะคะวันนี้ เรามาเริ่มรายการที่1ค่ะพิเศษ1จะอยู่กับพระสมเด็จเนื้อสวยๆรายการนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะรอยยุบรอยย่นความเก่า เก่าๆสวยๆแบบนี้ไปพร้อมกรอบพร้อมบูชาขึ้นคอเลยค่ะพี่ๆค่ะด้านหลังนะคะเนื้อหาด้านหลังเป็นแบบนี้เลยพิจารณาได้เลยนะคะพี่ๆค่ะขอรูปภาพเพิ่มเติมเพื่อประกอบการตัดสินใจได้ค่ะรายการนี้แม่ค้าแบ่งปันอยู่ที่500 บาทเท่านั้นนะคะพิเศษ1ค่ะไปกันต่อกับพิเศษ2นะคะ พิเศษ2รายการนี้ค่ะไปพร้อมกรอบพร้อมบูชาขึ้นคอเหมือนกันค่ะพี่ๆขาเนื้อหามวลสารแต่ละรายการแตกต่างกันไปนะคะพี่ๆขาดูแล้วประกอบการตัดสินใจแล้วถ้าถูกใจก็ปิดกันค่ะพี่ๆขาอย่าลังเลค่ะมาไวไปไวมากๆแบ่งปันกันอยู่ที่500 บาทเท่านั้นค่ะแบ่งกันเก็บแบ่งกันสะสมนะคะพี่ๆขา500ค่ะไปกันต่อกับพิเศษ3พิเศษ3นะคะจะอยู่กับพระสมเด็จรายการนี้เลยค่ะ พระสมเด็จรายการนี้นะคะเนื้อหาเก่าๆรายการนี้เลยค่ะรอยยุบรอยย่นความเก่านะคะ ไปพร้อมกรอบพร้อมบูชาขึ้นคอค่ะพี่ๆค่ะแบ่งปันกันอยู่ที่500 บาทเท่านั้นนะ แบ่งกันเก็บแบ่งกันสะสมค่ะพี่ๆค่ะถูกใจรายการไหนชื่นชอบรายการไหนขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ค่ะไปกันต่อนะคะกับพิเศษ4ค่ะพิเศษ4จะอยู่กับเขี้ยวเสือแกะรายการนี้นะคะเขี้ยวเสือแกะรายการนี้พี่ๆขาไปพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะรายการนี้แม่ค้าแบ่งปันอยู่ที่700 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆขาถูกใจรายการไหนขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะ ไปกันต่อกับรายการพิเศษ5ค่ะพิเศษ5พิเศษ5นะคะพิเศษ5รายการนี้เลยสวยๆเก่าๆแบบนี้พี่ๆขาไปพร้อมกรอบพร้อมบูชาขึ้นคอค่ะรายการนี้แม่ค้าแบ่งปันอยู่ที่500 บาทเท่านั้นนะคะโอ้ องค์พระด้านหลังผิวองค์พระ รอยยุบรอยย่นความเก่าพี่ๆขาดูแล้วใช่ดูแล้วชอบไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะแค่กดโทรศัพท์ส่งไลน์หาแม่ค้าได้ค่ะแม่ค้ายินดีรอรับสายคุณลูกค้าตอบไลน์คุณลูกค้าอยู่นะคะแบ่งปันกันค่ะ500 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆขาไปกันต่อกับรายการนี้พิเศษ6ค่ะ พิเศษ6แล้วนะคะพี่ๆขาดูแล้วถูกใจรายการไหนบ้างหรือยังคะถ้าถูกใจแล้วส่งไลน์หาแม่ค้าแคปหน้าจอหาแม่ค้าได้ค่ะโทรสอบถามกันได้นะคะรายการนี้พิเศษ6ค่ะแบ่งปันค่ะพี่ๆขา500 บาทเท่านั้นค่ะดูแล้วใช้ดูแล้วชอบก็อย่าลืมโทรมาปิดไลน์มาปิดกันนะ ไปพร้อมกรอบพร้อมบูชาขึ้นคอแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขาค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดลงแล้วนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดค่ะ ที่เข้ามารับชมแล้ว ลืมกดติดตามนะคะย้อนกดติดตามให้แม่ค้าด้วยนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ คุณลูกค้าคุณพี่ๆขาจะได้ไม่พลาดคลิปที่แม่ค้าลงอัปเดตให้วันต่อวันนะคะ เราจะได้หากันเจอค่ะคุณพี่ๆขาสำหรับวันนี้แม่ค้าต้องกราบขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ